คุณเคยเห็นคนแบบนี้ไหม คนที่เขาดูแบบรักแฟนมากๆ ดูติดแฟนมากๆ แต่ว่าเฮ้ย คนคนนั้นน่ะเขาก็ยังนอกใจแฟน โดยปกติคุณก็ต้องคิดแล้วว่าเฮ้ย การที่คนเราจะนอกใจเนี่ย มันก็ต้องหมดรักกันสิ มันมีด้วยเหรอการที่เรารักคนคนหนึ่งอยู่ แต่เรานอกใจแฟนไปหาคนอื่น ผมบอกตรงนี้เลยครับว่ามันมีครับ และมีเยอะด้วย ซึ่งวันนี้ครับผมจะบอกครับว่าเหตุผลที่คนเราเนี่ยนอกใจแฟนทั้งๆที่ยังรักอยู่เนี่ยมันมีอะไรบ้าง มาเริ่มกันเลยครับข้อที่หนึ่งครับก็คือคนคนนั้นเนี่ยต้องเป็นคนที่เจ้าชู้โดยสันดานเจ้าชู้โดยสันดานเนี่ยคืออะไร คือมันเป็น feel แบบว่าหยุดไม่ได้อะคบคนเดียวแล้วก็ไม่รู้สึกว่าพอ รู้สึกว่าอยากจะมีอีก อยากจะหาเพิ่มอีก อยากจะมีไปเรื่อยๆ โดยที่ไม่มีคำว่าหยุดที่คนเดียว บางทีครับคนพวกนั้นอาจจะมาจากความรู้สึกที่ว่ารู้สึกตื่นเต้นกับการเจอใครใหม่ๆ หรือมีคนใหม่ๆ หรือเปลี่ยนคนไปเรื่อยๆ เสพติดความรู้สึกเหล่านั้น หรือไม่ก็อีกจุดหนึ่งนะที่คนส่วนมากไม่รู้คือว่าบางทีคนกลุ่มนี้ครับถือว่าเป็นคนที่มีความภาคภูมิใจในตัวเองต่ำหรือภาษาอังกฤษเนี่ยเขาเรียกว่า low self esteem คือมันมาจากการที่บางทีอ่ะคนคนหนึ่งครับคบกับแฟนไปนานๆรักกันปกติดีนี่แหละแต่จู่ๆวันหนึ่งเกิดความรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าฉันออกไปข้างนอกหรือฉันลองจีบใครสักคนหรือลองอ่อยใครสักคนเนี่ยจะยังมีคนชอบฉันอยู่ไหมอันนั้นแหละครับคือภาวะที่เขาเกิดความรู้สึกความภาคภูมิใจตัวเองมันต่ำเขารู้สึกว่ามันต้องออกไปหาเพิ่มเพื่อมาเติมเต็มความภาคภูมิใจตัวเองของเขาให้เขารู้สึกว่าเฮ้ยเออฉันยังฮอตอยู่อ่ะฉันยังมีคนสนใจอยู่ฉันยังมีคนชอบอยู่เว้ยมันอาจจะมาจากจุดนี้ต่อมาเหตุผลที่สองครับก็คือคนที่เจ้าชู้ทั้งที่ยังรักแฟนอยู่เนี่ยคือเขาไม่พอใจกับความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่ครับความไม่พอใจเนี่ยครับเกิดขึ้นได้ทั้งกายและก็ทั้งใจครับถ้ากายก็อย่างเช่นอะไรบ้างเซ็กที่มันเข้ากันไม่ได้ไม่คลิกกันหรือว่าอาจจะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่ชอบมีเซ็กเลยรู้สึกว่าเฮ้ยอยากออกไปหาข้างนอกนี่คือทางกายไม่เติมเต็มต่อมาคือทางใจไม่เติมเต็มคืออะไรคือรู้สึกว่าเฮ้ยขาดความรักขาดความเอาใจใส่จากคนที่เรารักนี่แหละแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยพอไปเจอคนคนหนึ่งที่เขาให้ส่วนที่เราขาดได้เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยตรงนั้นมันคือความเติมเต็มบางทีอาจจะไม่มาจากความที่เราเจ้าชู้นะแต่เราแค่รู้สึกว่ามันขาดแล้วมันมีคนคนหนึ่งมาทำให้เรารู้สึกดีเราก็เลยนอกใจทั้งๆที่เรายังรักแฟนเราอยู่ต่อมาข้อที่สามครับก็คือสถานการณ์มันพาไปครับบางทีไปเมาไปเที่ยวไปปาร์ตี้แล้วบังเอิญไปคลิกกับใครบางคนรู้สึกเฮ้ยตกหลุมรักตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอเลยแล้วด้วยความเมาความสนุกตรงนั้นมันก็พาไปให้ไปเกิดสถานการณ์ที่มีเซ็กกันเกิดขึ้นแล้วหลังจากนั้นทุกอย่างมันก็ถลำลึกลงไปจากนอกกายกลายเป็นนอกใจบางคนบอกว่าอุ๊ยไม่ได้ตั้งใจแต่ว่าในความเป็นจริงแล้วสถานการณ์แบบนั้นนะครับมันคือความตั้งใจเพราะทุกอย่างมันถูกคิดมาแล้วว่าผลที่ตามมาคืออะไรแต่คุณก็ยังปล่อยให้สถานการณ์พาไปนั่นแปลว่านั่นคือสิ่งที่ตั้งใจต่อมาคือเหตุผลที่สี่ครับก็คือการแก้แค้นครับหลายคนที่ฟังข้อนี้แล้วเคยเจอเหตุการณ์ตรงมานะคุณคงจะแบบโดนเลยแหละเพราะว่าบางคนครับรู้สึกว่าแฟนฉันไปมีคนอื่นแฟนฉันมาทำให้ฉันเจ็บปวดฉันต้องทำให้เขาเจ็บปวดบ้างก็เลยใช้การนอกใจนี่แหละในการสร้างแผลให้กับแฟนตัวเองเพื่อให้เรารู้สึกว่าเราไม่โดนเอาเปรียบมากจนเกินไปในความสัมพันธ์หรือเรารู้สึกดีกับตัวเองมากขึ้นกับการแก้แค้นผมบอกเลยว่าสิ่งนี้มันไม่ดีครับเพราะอะไรเพราะว่าการที่คนคนหนึ่งทำไม่ดีใส่คุณไม่ใช่แปลว่าคุณต้องทำไม่ดีกลับนะคุณไม่จำเป็นต้องพาตัวเองไปแปดเปื้อนกับเขาถ้าคุณรู้สึกว่ามันไม่โอเค กับตรงนี้ คุณพาตัวเองเดินออกมาง่ายกว่า ต่อมาเหตุผลที่ห้าครับ หลายๆคนอาจจะคิดไม่ถึงนะ ก็คือเป็นโรคติดเซ็กครับ จริงๆโรคนี้ครับจะเป็นเฉพาะกับกลุ่มคนที่เหมือนมีความทุกข์ในชีวิตเยอะ อาจจะมีโรคซึมเศร้าหรือล้มเหลวในชีวิต และเขาไม่สามารถหาความสุขจากกิจกรรมอย่างอื่นได้ ไม่ว่าจะเป็นกีฬาดูหนังเล่นเกม เขาก็เลยเอาตัวเองเนี่ยไปหาความสุขจากเรื่องเซ็กแทน พอไปหาความสุขจากเรื่องเซ็กเนี่ยมันจะกลายเป็นว่าเขาก็จะชอบดูหนังโป๊ดูนู่นดูนี่ไปหาความสุขจากตรงนี้เพียงอย่างเดียว แล้วโดยเฉพาะถ้าคู่ของเขาเนี่ยไม่ได้มีเซ็กด้วยเป็นประจำเนี่ยเขาก็อาจจะรู้สึกขาดแคลนตรงนี้ได้ง่ายกว่าคนทั่วๆไป แล้วก็เป็นเหตุผลว่าทำไมเขาถึงไปหาจากคนอื่น หรือบางทีถ้าหนักมากๆ การมีเซ็กกับคู่ของตัวเองเพียงอย่างเดียว อาจจะไม่เพียงพอด้วยซ้ำและเนี่ยครับก็คือ ห้า เหตุผลที่คนเรานอกใจแฟนทั้งๆที่ยังรักอยู่ครับ ใครเคยเจอแฟนนอกใจด้วยเหตุการณ์หนึ่งในห้าข้อนี้บ้างครับ ลองแชร์กันมาหน่อยครับใต้คอมเมนต์นี้ หรือมันอาจจะมีบางข้อที่ผมไม่พูดในคลิปนี้ ทุกคนก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้ครับ แต่ถ้าหากว่าใครเจอปัญหานี้และไม่รู้ว่าจะรับมือกับมันยังไง ตอนนี้ผมมีคอร์สออนไลน์ที่ชื่อว่า Make Him Crazy ครับที่จะช่วยคุณแก้ไขปัญหาเรื่องนี้โดยเฉพาะ หรือถ้าหากว่าใครรู้สึกว่าอยากจะปรึกษาผมแบบส่วนตัว คุณสามารถทักมาที่ ไลน์ แอทชองคาริส หรือว่าคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยครับ ผม ชองคาริสครับ